สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ เจอกันอีกแล้วในคลิปนะคะ ทุกคนของช่วงบ่ายเนาะบ่ายแก่ๆแล้วล่ะนะคะ หมอมินจะมา random นะคะ คนที่อยู่ในใจคุณค่ะทุกคนตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับเรา นะคะ แล้วแต่หน้าไพ่จะออกแล้วกันเนาะตรงนี้นะคะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีวันที่ 16 นะคะ วันครูด้วยนะคะทุกคน เดือนมกราคม พศ 2568 นะคะตรงนี้ หมอมินอยากให้คุณนะคะทำจิตใจให้สงบ นะคะ อธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ ดวงที่หมอมินจะแรนดอมอยู่นี้ดูได้ทุกเพศดูได้ทุกราศีเลยนะคะ แต่อย่าเอาการดูดวงสุ่มทั่วๆไปนี้ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา เพราะว่ามันคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ ดูเป็นแง่คิดนะคะทุกคน มาดูพลังงาน เขาคนนั้นก่อนเลยค่ะ ราศีอะไรธาตุอะไรเกิดวันอะไรเนาะ ใบแรกเลยหนึ่งไม้เท้า นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะคะตอนนี้เขาเป็นอย่างไรหมอมินว่าเขาน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ตรงนี้เกี่ยวกับการงานใหม่ ธุรกิจใหม่หรือความคิด ริเริ่มหรือไปเรียนอะไรใหม่ๆก็ได้นะทุกคนตรงนี้ได้ด้วยนะ คะ มาดูใบต่อมานะทุกคน นะคะ King of Pentacles นะคะ King ถือเหรียญนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรหมอมินว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาการเงินนะคะทุกคน แต่แน่นอนค่ะถือเหรียญอยู่ในมือนี้ เป็นคนค่อนข้าง มั่นคงทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะคะ บางคนร่ำรวยมากก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะตัวเขาเป็นอย่างไรหมอมินว่าเป็นคนค่อนข้างเก็บความรู้สึก นะคะฟอร์มเยอะนะคะ ตรงนี้นะถามว่าคิดถึงคุณบ้างไหมแม่หมอว่าถือเหรียญอยู่ในมือเนี่ย ยังคงคิดถึงคุณนะคะ เพียงแต่อาจจะเป็นคนที่นิ่งๆฟอร์มเยอะ คนแบบนี้มีคนเข้าหาเยอะนะทุกคนตรงนี้นะ แต่คนคนนี้นะคะ ค่อนข้างเดาใจลำบากนะคะ เก็บความรู้สึก3นะคะ3ไม้เท้าค่ะ ตรงนี้นะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู3ไม้เท้า Three of Wands ค่ะทุกคน คุณอาจจะดิวกับคนคนนี้ทางไกลก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือคนในออนไลน์นะคะ ตรงนี้คุยกันทางออนไลน์ก็ได้ หรือความรักความสัมพันธ์เมื่อก่อนเคยอยู่ใกล้กันนะคะ บางคนเคยทำงานเคยรู้จักนะคะใกล้ๆกัน แต่ตอนนี้ต่างคนต่างแยกย้ายไปอยู่คนละทิศคนละทางก็ได้สามไม้เท้าหมอมินว่าคนคนนี้กำลังรออะไรบางสิ่งบางอย่าง รอคุยรอเคลียร์ นะคะ หรือคุณทั้งคู่นะคะ ห่างกันออกมาแล้วนะสามไม้เท้าเนี่ย มาดูใบต่อมานะคะ สองถ้วยทุกคน นะแม่หมอว่าคนคนนี้เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะ สองถ้วย หรือคุณทั้งคู่ยังมีจิตเขาเรียกว่าจิตปฏิพัทธ์คือมีจิตที่คิดถึงกัน นะคะบางคนอาจจะอยู่คนละฝั่งอยู่คนห่างไกลกันนะคะอยู่คนละทิศคนละทางแต่ใจยังคิดถึง หรือเขาคนนี้เขาคิดถึงคุณค่ะทุกคนหรือคนในใจคุณน่ะ คุณไม่ได้ชอบใครข้างเดียวหมอมินว่าเขาก็มีใจอ่ะสองถ้วยนะคะมาดูใบต่อมา คุณอาจจะดิวหรือคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ นะคะ The Wheel ค่ะทุกคน Wheel of Fortune บางท่านอาจจะคุยกับคนเกิดวันพฤหัส บุญทำกรรมแต่งใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ต้องห่างกันไปนะทุกคน The Wheel of Fortune นี้กงล้อแห่งโชคชะตา หมอมินว่าคนคนนี้อาจจะยังไม่เคยห่างหายไปจากใจ บางคนอาจจะไกลและห่างกัน แต่ว่านะคะเหมือนคุณทั้งคู่ห่างกันไปนะไม่ได้คุยกันสักพัก อาจจะมีประเด็นอะไรก็ตาม ก็วนกลับมาได้พูดได้คุยกัน เหมือนไม่ได้ขาดจากกันซะทีเดียวนะคะ ทุกคนตรงนี้ คนที่อยู่ในใจหมอมินว่าคนคนนี้เขาคิดถึงคุณมาก เขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาก็ได้นะ แต่ค่อนข้างเป็นคนเก็บความรู้สึกก็ได้นะ ตรงนี้ The Judgment ค่ะทุกคน เขาผูกพันกับคุณมากนะคนนี้ หรือคุณกับเขาผูกพันกันนะคะ เคยมัดเห็นไหมคะ เหมือนมัดติดกันมา คนเราวิวเนาะกับ Judgment แม่หมอแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่า คนเราเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะทุกคน เคยสร้างบุญเกื้อหนุน เคยสร้างวิบากร่วมกันมา ก็ได้มาเจอกันตรงนี้นะคะ แต่ปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดนะคะทุกคนก็คือ ความรักก็คือการเกื้อกูลการเมตตาต่อกันตรงนี้ซื่อสัตย์ต่อกัน ไพ่ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นคนเราจะได้ต่อยอดนะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์หมอมินว่าณตรงนี้มีใครบางคนที่คิดถึงคุณมาก นะคะ มีจิตที่ผูกติดกับคุณสองถ้วยค่ะ นะคะแม่หมอเห็นทางไกลนะถ้าท่านใดคุยกับคนทางไกลนะไม่ว่าเคยห่างกันไปนะคะ ตรงนี้หรืออะไรก็ตามมีใครบางคนคิดถึงคุณมาก หรือใครที่เคยนิ่งคุณไปหรือคุณไม่รู้ว่าอาการเขาเป็นยังไงทำไมคุยไปแล้วเขาไม่ได้แสดงอะไรนะทุกคนแต่แม่หมอบอกว่าเขาคิดถึงคุณเขาผูกพันกับคุณนะ ไพ่ บ่ายช่วงนี้เป็นลักษณะนี้6ดาบค่ะแน่นอนหลักความรักความสัมพันธ์อันนี้เห็นไหมคะไฟ ปะทุเลย6ดาบความรักความสัมพันธ์บางท่านคุยกับธาตุลมตุลกุมเป็นทุนบางคนเป็นช่วงห่างกันออกมาแล้วล่ะค่ะอาจจะเป็นเรื่องหนึ่งนะคะมีปัญหาทะเลาะกันไฟลุกเลยค่ะหรือความรักความสัมพันธ์นี้ณตอนนี้เขาเหมือนตัวคนเดียว ถ้าคุณเคยพยายามในความรักความสัมพันธ์กระตือร้นแม่หมอว่าตอนนี้คุณเริ่มอยากมูฟออกจากความสัมพันธ์หรือเปล่าแต่ตัวเขากลับกลายเป็นว่าคิดถึงคุณโหยหาและเฝ้ารอคุณก็ได้ค่ะทุกคน6ดาบอะนะคะ Six of Swords นะคะ สามถ้วยนะคะ ตรงนี้แน่นอนแหละบางคนก็ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นตัวเขาที่ชอบกินชอบเที่ยวเล่นดื่มนะคะตรงนี้มีเพื่อนฝูงมากมาย บางคนเป็นเรื่องสามเศร้าเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์คุณ หรือความรักนี้ เขาอาจจะมีใครบางคนที่อาจจะยังไม่เขาเรียกว่ามีปัญหานะคะยังไม่ได้จบกันดีพอยังไม่ได้เคลียร์นะแล้วก็ดึงเราเข้าไปก็ได้ค่ะทุกคนแต่ตอนนี้แม่หมอว่าคุณเลือกที่จะนิ่งแต่ตัวเขาคิดถึงคุณมาก หรือตัวเขาเป็นคนมีเสน่ห์ทุกคนตรงนี้มีใคร นะคะเข้ามาแทรกมาซ้อนในความสัมพันธ์คุณคุณอาจจะเป็นคนที่คบมาก่อน หรือเป็นแฟนหรืออยู่ด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวเราก็ได้ หรือสามถ้วยเนี่ย มันอีกแบบหนึ่งก็คือ คนนะคะคนหมู่มากฝั่งใดฝั่งหนึ่งแม่หมอแค่ยกตัวอย่างนะคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเข้ามาวุ่นวายเรื่องของพวกเรา พี่น้องเพื่อนฝูงหรือเพื่อนก็ได้ มาเสียมมาสอดมาแทรกได้ด้วยนะทุกคนตรงนี้นะ ทำให้เรา ห่างกันออกมาแตกหักออกมานะทุกคนตรงนี้ นะแต่แม่หมอว่าเขารักเขายังรักคุณนะมีใครบางคนรอโอกาสรอจังหวะที่จะคุยกับคุณ คนคนนี้ผูกพันกับคุณมากๆเห็นไหมคะจัดเมนสำหรับนี้ แต่ว่าผูกติดกันวิวเขายังเชื่อว่าถ้าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแล้ว นะคะ ตรงนี้ คนที่ใช่นะคะ แม่หมอต้องบอกก่อนเนาะว่าต้องมาในเวลาที่ใช่ด้วย นะคะ นะคะ ทุกคนได้แชร์รีออดชาวกรกฎลัคนากรกฎบางคนคุยกับคนทางไกล หรือถ้าอยู่ใกล้ก็เขาทำงานเกี่ยวกับรถก็ได้ขนส่งการเดินทาง คนคนนี้คิดถึงคุณมากๆค่ะทุกคนอยากพูดอยากคุยอยากเดินทางมาเจอเลย อยาก take action ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่อยากจะ move และอยากจะนิ่งและที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้ กระตือร้นนะคิงเหรียญนี่ไม่กระตือร้นนะคะทุกคนนิ่ง แต่ความรู้สึกเขานะคิดถึงเรา แต่มันเขาไม่แสดงอาการนะคะ อาจจะเป็นภาวะที่คุณอยากเริ่มนิ่งถอยห่าง ตัวเขาจะเข้ามา take action พยายามในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ ไฟลุกเลยเนี่ยนะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมาหรือคนที่เคยทำให้คุณเสียใจค่ะ ทุกคนกำลังคิดถึงคุณมากๆเลย อยากกลับมาแล้วชัดเจนด้วยนะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ นะคนคนนี้นะคะ เป็นคนโดดเด่นนะทุกคนนะคะ มากน้อยแตกต่างกันแล้วกันนะ เป็นดาราก็ได้ดาวมหาลัยยูทูบเบอร์ศิลปินคนมีชื่อเสียง นะคะแต่ถ้าไม่ได้ขนาดนั้นก็คืออยู่ในวงสังคมเล็กๆ ก็อาจจะในสังคมทำงานเขาก็เป็นคนโดดเด่นในกลุ่มเพื่อนทำสิ่งใดมักประสบความสำเร็จ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ บางคนเมื่อเป็นแบบนี้บางทีบางสิ่งบางอย่าง เราเป็นปุถุชนถูกไหมคะบางทีอาจจะมีความหลงก็ได้ นะคะลุ่มหลงก็ได้เพราะมีคนเข้าหาเยอะค่ะ ทุกคนตรงนี้ได้ด้วยนะ เป็นคนโดดเด่นทีเดียวแหละ แต่แม่หมอว่าคนคนนี้ นะคิดถึงคุณมากเลยสองถ้วย ผูกพันกับคุณมากมาย คุณเห็นไหมผูกติดกับคุณ นะคะ ตรงนี้ แต่แน่นอนล่ะค่ะ Judgment สำหรับนี้ทำไมมี3คนในความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ ทุกคนตรงนี้นะ แต่แม่หมอว่าคุณเลือกถอยก็ได้นะสี่ดาบเป็นสภาวะที่คุณน่าจะเลือกที่จะนิ่งเงียบ ถ้าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว หรือเขาไม่เคลียร์แม่หมอว่าคุณจะเริ่มนิ่ง หรือสถานะที่คุณเคยตื้อนะคะเคยทักเขาไปก่อนแล้วเขาความรู้สึกของคุณรู้สึกว่าเขามีเสน่ห์มากนะคะเขายังไม่ได้ชัดเจนกับคุณเท่าไหร่แม่หมอว่าคุณเลือกนิ่ง แต่ตัวเขาจะเป็นคนพยายามนะทุกคนถ้าสถานะนี้นะ แต่ถ้าสามเศร้าแม่หมอบอกเลยว่านะคะ มีใครบางคน Judgment นี่อาจจะเป็นผลการกระทำก็ได้นะ กรรมคือการกระทำนะทุกคนถ้าเขาเป็นคนที่ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ เพราะคิดว่าตัวเองมีหน้าที่การงานการเงินที่มั่นคงเป็นคนโดดเด่นอย่างนี้นะคะ มีคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขากลับกลายเป็นว่าไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือก นะ ตรงนี้หรือเขา ไม่ได้แบบชัดเจนตั้งแต่แรกก็ได้แม่หมอว่าคนคนนี้จะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ของคุณ นะคะ ตรงนี้นะ มาดูใบต่อมานะตัวเขาเป็นอย่างไร อัศวินดาบค่ะทุกคน นะคะ Knight of Swords ขี่ม้าขาวถือดาบ นะฉันมาแล้วค่ะทุกคนความรักความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นเรื่องเขาเอาแต่ใจขัดแย้ง นะคะทุกคนอีโก้หนักด้วยนะบวก King ถือเหรียญนะคะ แม่หมอว่าคนคนนี้เขารักคุณมาก นะคะ มีคนไม่ยอมจบไม่ยอมจากนะคะ จะกลับมานะคะเพื่อกอบกู้ความรักความสัมพันธ์คืนนะคะ ทุกคนมีคนที่คิดถึงคุณมากนะ หกดาบสำหรับนี้เนี่ยไฟลุกเลยมันเป็นความรู้สึกร้อนรุ่มอยู่ในใจเขานะคะ บวก2ถ้วยพวกนี้คือแม่หมอว่าเขาคิดถึงคุณมากเลย นะคะ ตรงนี้ เหมือนเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอะนะคะ นะ แม่หมอขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ ทีนี้ ขอดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะคะ ใบแรกเลยค่ะทุกคน8ดาบ8ไม้เท้า นะคะ8ไม้เท้าความรู้สึกของเขา เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณ8ไม้เท้าคือการสื่อสารอยากทักอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลย คุณเห็นไหมแสงตะวันอ่อนๆแม่หมอไม่รู้ว่ากำลังจะตกหรือกำลังขึ้น แต่ก็คือมันมีแสงนะทุกคนเขายังมีความคิดหรือความในใจลึกๆว่ายังมีโอกาสที่จะได้กอบกู้ความสัมพันธ์จะได้เคลียร์กับคุณนะคะ เนี่ยแม่หมอว่าเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมากเลยเนี่ยไพ่พวกเนี้ย8ไม้เท้านะคะ อยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารนะคะ แล้วยังมีความหวังของเขานะว่าเขายังจะได้กอบกู้ความสัมพันธ์นี้คืน นะคะตรงนี้แต่แน่นอนละค่ะ The Hermit นะคะตรงนี้ Hermit ชาวกันลัคนากันนะนี่เป็นไม้กางเขนเลยเนาะตรงนี้ หมอขอพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะณตอนนี้คนคนนี้กำลังคิดได้ นะ The Hermit เป็นสภาวะที่คิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วคิดถึงสิ่งที่มันถูกต้อง ถูกต้องมากกว่าถูกใจนะทุกคนตรงนี้นะ กำลังคิดว่าสิ่งที่ผ่านมาหมายถึง10 นาทีที่แล้วถ้าเกิดเรื่องนะเมื่อวานนี้5 วันที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้วได้หมด แต่ถ้านานกว่านั้นนะคุณจะคงจะมูฟไปแล้วล่ะ ความสัมพันธ์นี้เขาคิดได้อาจจะตื่นรู้เพิ่งรู้ ใจตัวเองนะคะว่ารักคุณเพราะไพ่มันออกก่อนอันนี้มีตั้งหลายใบนะที่เป็นคิดว่ารักคุณมาก ในความสัมพันธ์นี้คุณเป็นสิ่งที่ดีๆที่เขา ไม่อยากปล่อยผ่านนะทุกคนยังอยากมีคุณไว้นั่นแหละมาดูใบต่อมานะคะ10ไม้เท้าค่ะ อู้ นะคะตรงนี้อันนี้นะคะม้าสีขาวกำลังดึงลากเข้าไปหมอมินว่าที่ผ่านมา เป็นภาวะที่คุณอาจจะเคยเป็นเดอะแบกนะแบกคือความเหนื่อยเหนื่อยใจก็ได้หรือทุกสิ่งทุกอย่างคุณประคับประคอง10ไม้เท้าคือถ้าคุณเป็นสถานะแฟนหรือบางคนผูกพันเป็นครอบครัวแล้ว คุณแบกทุกสิ่งทุกอย่างกับความรักเพื่อจากจะประคับประคองแต่ตอนนี้เขาเพิ่งมาตื่นรู้ว่าคุณดีและมีค่าแค่ไหนค่ะทุกคนตรงนี้เห็นไหมม้าขาวนี่ก็คือแทนความรักที่บริสุทธิ์ที่คุณอยากจะวิ่งไปแต่ตัวเขากลับกลายเป็นว่าเอาโซ่เนี่ยไปเกี่ยวไว้เขาไม่ยอมจากคุณไปทุกคน <laughs> ติดแงกอยู่ตรงเนี้ยนะคะต้องลากต้องจูงเขาไปด้วยอ่ะเขาไม่อยากจากคุณไปอ่ะมันเหนียวแน่นนะคะอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลย นะคะดูเวอร์บางคนคุยกับคนวันเสาร์ บางคนคุยกับคนทางไกลคนละจังหวัดคนละอำเภอคนละรัฐบางคนคุยคนต่างชาติได้ด้วย The World นี้เป็นไพ่ major สุดท้ายของคนที่คิดทบทวนบางคนห่างออกมาเพราะเรื่องอารมณ์หรือให้เขาไปเติบโตทางความคิดว่าเขาต้องการอะไรบางคนนี่มีเสน่ห์มากๆเราก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าทุกคนว่าเขาต้องการอะไรแล้วเขาก็นิ่งด้วยถูกไหมเก็บความรู้สึกเก่ง หรือเป็นห่วงช่วงเวลาที่เขาอาจจะเป็นความรักที่บางคนเมื่อก่อนอยู่ใกล้แต่เป็นเพราะหน้าที่การงานการเรียนหรืออะไรบางอย่างที่ ต้องห่างเหินกันทำให้เขา เผลอไผลไปดึงใครเข้ามาทำให้เราเจ็บปวดและเสียใจ หรือเราเข้าไปโดยที่เขายังไม่ได้เคลียร์กับใครนะคะทุกคนบางคนเราโดยที่เราไม่รู้ แต่ว่าใจเขากลับกลายเป็นว่าเมื่อ คุณห่างหรือเขาห่างออกมาเขาคิดทบทวนอะไรบางอย่างมันเป็น major สุดท้ายของคนที่คิดได้นะเริ่มตกตะกอนความคิดคิดถึงสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะทุกคนไม่ว่าประเด็นไหนก็ตามแม่หมอว่าคนคนนี้อยากพูดอยากคุยกับคุณ แทบล้นออกมาจากใจเลยแหละนะคะความดีต่างๆมากมายเขาไม่ยอมจากนะทุกคนม้าสีขาวเนี่ยคุณก็ได้อาจจะกำลังจะวิ่งไปละฉันพอแล้ว10ไม้เท้าตรงนี้กลับกลายเป็นว่าเขาเอาโซ่เนี่ยมาล่ามตัวเขาไว้ไปกับคุณเลย นะตรงนี้เขาผูกพันกับคุณ มาดูใบต่อมานะคะ ตรงนี้6เหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคย support ไม่ว่าจะเรื่องการเงิน ถ้าท่านใดบอกว่าไม่เคยให้เงินนะแม่หมอ หมายถึงเราอาจจะเป็นคนที่ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้นะคะที่ผ่านมาคุณดีกับเขาทุกอย่าง นะคะ ตรงนี้ แม่หมอว่าตรงนี้เขาจะกลับมาคืนความรักความยุติธรรมให้คุณ เขาเคยทำสิ่งไม่น่ารักกับคุณ คุณเคยให้ใจให้ความรัก ให้ความรักที่ภักดี เพราะเรารักนะทุกคนตอนนั้น นะเขากลับแบ่งเห็นไหมคะแบ่งบางอย่างให้คนอื่น หรือให้ความสำคัญให้ค่ากับคนอื่นไม่แคร์เราตอนนี้แม่หมอว่าเขารู้แล้วล่ะเนี่ยนะคะตรงนี้รู้อะไรที่มันถูกอะไรที่มันผิด เพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณกำลังจะตีตัวห่างหรือเปล่าคุณเริ่มนิ่งคุณเริ่มจาก เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยตามเพราะเราต้องการ นะคะทุกคนความชัดเจนเราต้องการรักษาสถานะเราไว้แต่ตอนนี้เรากลับไปว่านิ่งดีกว่าสีดาบ เขากลับกระตือรือร้นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากได้เราคืน นะมีใครบางคนชัดเจนหนึ่งดาบนะคะทุกคนธาตุลมเนาะอันนี้เนาะตุลกุมเมถุนมีคนบางคนไม่อยากจบไม่อยากจากแล้วชัดเจนจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาบางสิ่งบางอย่าง เพื่ออยากมาเริ่มต้นกับคุณ นะเขาชัดยิ่งกว่าชัดแล้วนะทุกคนคุณนี่แหละคือใช่ที่สุดแล้ว หรือถ้าเขามีเสน่ห์นะคะแม่หมอว่าการที่คุณหายไปนิ่งไปทำให้เขา นะคะอดรนทนไม่ไหวนะคะมีใครบางคนจะกลับมาเคลียร์ใจตัดสินใจบางอย่างนะทุกคน เลือกคุณ6ถ้วยค่ะทุกคนไพ่มันขึ้นมาลักษณะนี้นะมีใครบางคนคุยกับคนที่อายุแตกต่างกันก็ได้ความห่างไกลหน้าตาทางสังคมทัศนคติ คนคนนี้เขาผูกพันกับคุณ เขาอยากกลับมามอบ6ถ้วยค่ะดอกไม้นี้มาคืนดีกับคุณค่ะมีใครบางคนอยากพูดอยากคุยกับคุณ นะคะอยาก จะตัดจบทุกปัญหา แล้วกลับมาเลือกคุณนะทุกคนตรงนี้นะคะ แต่ว่า3ไม้เท้าขึ้นมาก่อนหน้านี้คือรอวันเคลียร์ใจ นะคะรอบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นปมนะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วย หรือบางคนเลือกที่จะนิ่งนะคะในบางอย่างที่เขาไม่กระตือรือร้นเขาจะเป็นฝ่าย take action ความสัมพันธ์นี้เองเพราะเขาต้องการคุณ นะคะ7ไม้เท้า คุณบล็อกกันไปไหมปิดกั้นกันไหมมีกำแพงไหม แต่7ไม้เท้าสำหรับนี้นะทุกคน เนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็นคนที่ฝ่ากำแพงวงล้อมเนี่ยเข้ามาหาคุณเองนะคะต่อให้คุณมีกำแพงแค่ไหนหรือถ้าเขาเคยเป็นคนที่ปิดกั้นนะคะบล็อกคุณไปแม่หมอว่าที่ผ่านมาเขารู้แล้วแล้วเขาคิดผิดตัดสินใจผิดนะคะทุกคนตรงนี้เขาจะกลับมาเองกอบกู้เองโดยที่คุณไม่ทำอะไร นะคะตรงนี้ถ้าไม่มาแปลว่าเราต้อง move นะคะทุกคนมันเป็นดวงรวมอะนะตรงนี้นะคะ King of Cup บางคนคุยกับพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเปล่า King of Cup เนี่ยนะคะเขารักคุณค่ะทุกคน เขารักคุณมากเลย นะคะ เนี่ยรักคุณมาก คิดถึงคุณออกมาจนล้นใจอยากพูดอยากคุยกับคุณใจแทบขาด นะตรงนี้ นะแต่ถ้าคุณใจแข็งนะคะถ้าเป็น1ดาบกับ7ไม้เท้าถ้าคุณใจแข็งเห็นไหมคะเนี่ยเขาถือดาบเนี่ยเขาจะทลายกำแพงทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์จะตื้อง้อคุณจนกว่าคุณจะให้โอกาส แม่หมอว่ามีใครคิดถึงคุณมากๆเลยณเวลานี้นะคะ ควีนถือไม้เท้านะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขารู้นะว่าคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา เพราะควีนถือไม้เท้าเป็นคนเก่ง นะคะถ้าคุณเป็นชายหรือคุณเป็นหญิงหรือคุณเป็นเพศไหนก็ตามแปลว่าเขาคิดว่าคุณเก่งมีความสามารถ ดูแลตัวเองได้ดีแถมดูแลเขาได้ดีด้วย ทุกคนตรงนี้ นะคะแต่ตัวเขามากกว่าที่โหยหา5ดาบ นะคะตรงนี้นะเห็นไหมคะ5ดาบความรักความสัมพันธ์นี้นะคะทุกคน เห็นไหม นะคะ ใครบางคนอยากวิ่งตามคุณแล้วก็มีนกตรงนี้แบบว่าอยากสื่อสารนะเนาะเมื่อก่อนนกก็คือสัญลักษณ์ของการสื่อสารการติดต่อ นะที่ผ่านมาเขาปล่อยให้คุณเดินไปทั้งที่เขามองอย่างละล้าละลังเห็นไหมคะเอ๊ะจะวิ่งตามหรือไม่ตามแต่ตอนนี้เขารู้หัวใจตัวเองแล้วค่ะทุกคนเขาจะตามหาคุณพยายามในความสัมพันธ์นี้ Hierophant นะคะ พฤษภลัคนาพฤษภตีคู่มากับ The Hermit เลยนะ เขาตื่นรู้ในความรักความสัมพันธ์คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาเคยเจอ นะทุกคนมีใครบางคนจะรักคุณแบบกลับมาแบบไม่มีเงื่อนไขเพราะรู้ใจตัวเองแล้ว คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะทุกคนตรงนี้เขาอาจจะขอพรบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้วนกลับมานะ มาเริ่มต้นใหม่มาเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาก็ได้แล้วมาชัดเจนกับคุณทุกคนไพ่พวกนี้มันขึ้นมาลักษณะนี้ อันนี้ก็8ไม้เท้านะคะตรงนี้นะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเห็นไหม6ถ้วย นะคะ มาดูใบต่อมานะคะ คิงถือเหรียญนะคะท่าทีที่เมินเฉยนะคะหรือฟอร์มเยอะของเขาแม่มองว่าเขาจะฟอร์มไม่เยอะละใจ นะคะใจเนี่ยร้อนรุ่มมากเลยนะคะตรงนี้คิดถึงคุณมากเลยเนี่ยเห็นไหมคะ8ไม้เท้าเนี่ย นะยังมีความหวังนะคะในใจเขาลึกๆนะอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายคือเหมือนคนที่คิดถึงใจแทบขาดอะแต่ฉันแบบ เหมือนนิ่งๆอะค่ะทุกคนอะมาดูว่าวันนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ วันนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ วันนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ เด็กถือไม้เท้าค่ะทุกคนบางคนคุยกับคนอายุน้อยไหมหรือถ้าความรักนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุเขาอาจจะอายุเท่าคุณหรือมากกว่า ความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณทุ่มเทไประยะคือนานแล้วแต่ความสัมพันธ์มันเป็นเพจถูกไหมคะเป็นเหมือนต้อแต้ต้อแต้มันยังไม่ได้พัฒนา เขาถือไม้เท้าอย่างมั่นคงอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแต่เห็นไหมคะตรงนี้มันมีช่องทางแต่ว่ามันแคบลงประตูเขาคงรู้ตัวแล้วว่านะคะตรงนี้เนาะ นะยิ่งปล่อยคุณห่างไปนะคะความรักความสัมพันธ์มันอาจจะแบบห่างออกไปเรื่อยๆแม่หมอใครบางคนอยากจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะตรงนี้ถือคุณไว้ในมือเลย นะสามไม้เท้าค่ะทุกคนเขาเฝ้ารอ นะคะตรงนี้อยากพูดอยากคุยกับคุณนะตรงนี้แต่ว่าสามไม้เท้าสำหรับนี้มีดาบหนึ่งดาบปักตรงนี้ แต่ถ้าเป็นฝั่งคุณแม่หมอว่าคุณ <laughs> ปักดาบลงแล้วไม่เอานิ่งละแต่ตัวเขามากกว่าที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ให้เขากระตือรือร้นเองนะทุกคน นะคะหนึ่งเหรียญคุณมีค่าและสำคัญต่อใจเขามาก มีคนไม่ยอมจบไม่ยอมจากจะกลับมากอบกู้ความรักความสัมพันธ์ มีใครคิดถึงคุณใจแทบขาดเลยนะคะทุกคนตรงนี้ นะคะหนึ่งเหรียญคือความรักที่มั่นคง นะคะคุณมีค่าต่อใจเขามากเลย นะคะ Knight of Wands นะคะแม่หมอบอกเลยใครบางคนนะคะจะ take action ในความสัมพันธ์นะ มีใครไม่นิ่งแล้วมีใครที่ไม่ยอมจบยอมจากนะคะตรงนี้ บางคนคุยกับคนทางไกลเนาะหนึ่งไม้เท้าสำหรับก่อนหน้านี้ฝั่งเขาขึ้นมาหนึ่งไม้เท้าคือน่าจะเป็นคุณนั่นแหละ เขาอยากกลับมากอบกู้และเริ่มต้นใหม่กับคุณและรักและมั่นคงกับคุณมากขึ้นหรือพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ สี่ดาบค่ะทุกคนเขาไม่สบายหรือเปล่านะคะตรงนี้ได้ด้วย นะยิ่งคุณนิ่งเขายิ่งร้อนรุ่มนะคะทุกคนในใจเนี่ยแหละค่ะคิดถึงคุณมากเลยสี่ดาบ นะคะ ไพ่ตรงนี้8ดาบเขารู้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขา ไม่มองสิ่งดีๆที่คุณทำเลยไม่เคยเห็นนะคะตรงนี้ปิดตาไว้เห็นไหมคะหรือความสัมพันธ์นี้เขา นำเรื่องนำปัญหาที่มัน toxic ปกติ8ดาบมันจะมีดาบพุ่งมาหลายทิศนะคะทุกคนให้คุณ แต่ตอนนี้คุณผูกมัดเขาไว้ด้วยความรักหนึ่งดาบขึ้นมาอีกแล้วค่ะทุกคน คือชัดเจนนะคะแม่หมอว่าคนคนใดเขาคนนั้นจะกลับมาเคลียร์ใจและชัดเจนนะคุณตัดจบทุกปัญหา นะคะอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลย เขาไปไหนไม่ได้ค่ะทุกคน ผูกติดกับคุณเลยเนี่ยนะคะคุณพยายามที่จะหนีแต่เขา เอาโซ่มัดไว้แล้วค่ะดึงเข้าไปเขายอมเจ็บปวดยอมทรมานเพื่อจะได้กลับมาหาคุณ ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยเสียใจแล้ว นะคะหนักมากอะไรก็ตามแม่หมอว่าเขารู้ตัวแล้วแต่ตอนนี้ตัวเขามากกว่านะที่ไม่ยอมจบไม่ยอมจากจะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้มาลองดูฝั่งคุณสุดท้ายถ้าคุณอยากบอกเขานะคะคุณอยากบอกอะไร แต่คงไม่ได้ไปตรงกับทุกคนที่อยากบอกนะคะหมอก็จะอ่านตามหน้าไพ่ที่ออกมาที่แม่หมอ เปิดให้คุณเห็นเท่านั้นนะคะทุกคน มาดูกันเนาะ อ๋อควีนถือเหรียญ Queen of Pentacles คุณเห็นไหมคะ ให้คุณไปตีว่าคุณเพศไหนก็ได้นะ แต่ความหมายที่แม่หมอจะบอกคุณเหมือนนางพญา สวยหล่อดูดีในแบบฉบับที่คุณเป็นไพ่ลักษณะนี้แม่หมอบอกเลยว่า เมื่อก่อนนี้คุณเคยใจกว้างดูแลใส่ใจเขามากๆคุณแม่หมอพูดเลยไพ่พวกนี้ บางคนน่ะหล่อบางนะคะบางท่านนี่สวยดูดีมากๆมีคน อยากได้คุณคืออยากมอบความรักความรู้สึกดีให้คุณมากมายแต่ลักษณะตัวเราเป็นคนที่ไม่ได้รักใครง่ายๆพอเรารักมากเราเลยรู้สึกเจ็บมากกับคนนี้ นะคะณตอนนี้คุณบอกว่าคุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณอย่างสง่างามคุณเห็นไหมคะควีนเหรียญคุณดูไว้นะคะถ้าท่านใดในอนาคตอยากหาไพ่มาเปิดเองคุณจะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีใจนะคะคุณมีใจแต่คุณไม่ทำอะไร นะคะ ตรงเนี้ยมาก็ได้ไม่มาก็ไม่เป็นไรหรือถ้าความรักนี้คุณเคยพยายามแล้วถ้าเขาอยากกลับเข้ามาให้เขาพยายามเอง นะคะตรงนี้คุณรักตัวเองมากขึ้น นะคะ10เหรียญค่ะทุกคนเห็นไหม เมื่อก่อนนะคะคุณเคยดูแลใส่ใจมากๆเขาหันหลังจากคุณไป ไม่มีเยื่อใยกับเราทั้งที่เราผูกพันกับเขามากๆบางคนเป็นสถานะครอบครัวหรือ10เหรียญนี่คุณทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะทุกคนตรงนี้ นะคะณตอนนี้นะคะทุกคนสเตรงไพ่มันขึ้นมาอย่างนี้อันนี้สิงห์ลัคนาสิงห์ คุณเข้มแข็งมาก3ใบนี้บ่งบอกเลยว่าคุณเข้มแข็งมากคุณหนักแน่น คุณรักตัวเองมากขึ้นคุณบอกใครจะมาใครจะไป มันเป็นเรื่องของเขาคุณไม่แคร์แล้วตอนนี้คุณรักตัวเองมากขึ้นหรือถ้ากลับมาเขาต้องลดอีโก้ต้องซื่อสัตย์ นะคะต้องเต็มร้อยกับเรานะคะเห็นไหมคะ10เหรียญก็คือเต็ม10นะคะต้องพยายามทุกสิ่งและชัดเจนด้วยนะคะทุกคนหรือถ้าเป็นเรื่องเจ็บปวดและเสียใจก่อนหน้านี้นะคะบางคนคุณบอกว่าคุณพอแล้วก็ได้นะคะทุกคน เนี่ยคุณให้ความรักกับตัวเองเขาต้องเป็นคนที่ดีที่สุดที่จะเข้ามา ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิปแรนดอมของหมอมินในคลิปนี้ นะคะดูดวงส่วนตัว ID Line ของหมอค่าครูหมอก็ทิ้งไว้ในใต้วิดีโอคลิปนี้นะคะทุกคนอ่านรายละเอียดเบื้องต้นก่อนที่จะทักเข้ามามีแต่สิ่งดีๆนะคะสวัสดีค่ะ